ประกัน keyman บริษัทจำเป็นต้องทำให้กรรมการจริงไหม
อาจจะจำเป็นก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้
สรุปแล้วจำเป็นหรือไม่จำเป็น
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับผมบัสพัฒนานะครับที่ปรึกษาการเงิน AFPT ครับ
ผมเจนเตชิน Investment Consultant ครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Money Story นะครับพวกเราวันนี้จะมาคุยกันเรื่องประกัน Keyman
เอาตั้งแต่ชื่อเลย keyman
คือเรื่องของคนที่เป็นบุคคลสำคัญขององค์กรครับพี่เจน
บุคคลสำคัญขององค์กรอย่างเช่น
CEO เป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เขามีหน้าที่ในการรันองค์กรให้สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ในเรื่องของธุรกิจที่เขาทำกันอยู่
เน้นเป็นกรรมการผู้มีอำนาจก่อนไหมพูดถึง keyman นี่ใช่ปะ
ถ้าเกิดเป็นบริษัทเล็กๆบริษัทที่ไม่ได้มีไซส์ใหญ่มากเนี่ยลำดับชั้นของการบริหารจะไม่สูงหลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นเจ้าของธุรกิจนั่นแหละ
ครับ อืม
จะมีหุ้นส่วนกี่คนก็ตามแต่เพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนตัดสินใจในธุรกิจนั้นถ้าเกิดว่าขาดคนใดคนหนึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจที่เดินอยู่เนี่ยสะดุดได้
ครับ กรรมการคนนี้หรือผู้จัดการคนนี้หายไปธุรกิจสะดุดแน่นอน
ครับ ใช่ถูกต้องเลยครับ
มันก็เลยมีแบบประกัน keyman เข้ามา support อย่างนี้เหรอ
เข้ามาช่วยตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่มีไซส์ใหญ่ขึ้น
ครับ
เป็นองค์กรที่มีจำนวนชั้นบริหารสูงสูงขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ใช่มีแต่เจ้าของหรือกรรมการบริษัทแล้ว
อ่า
อาจจะมีส่วนของตัวผู้อำนวยการแต่ละแผนก
โอ
หรือแม้แต่ว่าเป็นผู้จัดการที่เป็นผู้จัดการทั่วไปที่เขาคอยดูภาพรวมบริษัทว่าตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงเราตัดสินใจยังไงต่อไปได้อันเนี้ยเขาก็จะเข้ามาดูว่าในส่วนนี้เนี่ยเป็น
้อ่า
key man ของบริษัทเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงใหญ่ๆก็คือเป็นเหมือนกับแบบประมาณว่าจ้างมืออาชีพมาช่วยบริหาร
ใช่ๆถูกต้องเลยครับ
ทำประกัน keyman เนี่ยให้เป็นสวัสดิการ
พี่เจนใช้คำนี้ถูกต้องเลยครับคือเป็นสวัสดิการคำว่า Keyman Insurance หรือประกัน Keyman เนี่ยเป็นหนึ่งในสวัสดิการที่เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
อืม
ฝ่ายของตัวบริษัทเองเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เพื่อเป็นในเรื่องของตัวสวัสดิการให้กับพนักงานเพื่อที่ว่าเกิดวันหนึ่งวันใดที่ในส่วนของตัวกรรมการที่ทำ
อืม
Keyman ตรงนี้ไม่อยู่ บริษัทจะได้ไม่เสียหายกับสองในส่วนของตัวกรรมการหรือตัวผู้จัดการคนนั้นเองเนี่ยพอเรามีประกันในส่วนนี้เป็นสวัสดิการแล้วเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เสริมความมั่นใจได้ว่าโอเคคุณทำงานที่นี่คุณมีสวัสดิการที่ดีคุณมีอะไรบางอย่างที่มา
อ่า
support ชีวิตคุณนอกเหนือจากสวัสดิการพื้นฐานที่บริษัทหรือว่ากระทรวงแรงงานเขามีให้
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าทำประกัน keyman มา
ครับ
สมมุติเกิดเหตุเพศภัยขึ้นกับกรรมการคนนี้หรือผู้จัดการคนนี้เนี่ยแล้วตัวทุนประกันเนี่ยจะวิ่งมาที่บริษัทเหรอ
อือฮึ อาแน่นอนเลยครับ
งั้นตัวประกัน keyman เนี่ยหลักๆให้มองว่าเป็นในเรื่องของสวัสดิการ
อาใช่เลยครับ
แล้วยังหน้าที่เดิมอยู่ก็คือเป็นประกันนั่นแหละ
มองเป็นประกันนั่นแหละถูกแล้วครับพี่เจนไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตเอยประกันสุขภาพเอยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่บริษัททำให้กรรมการเนี่ยเขาจะทำเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเกิดมีปัญหากับกรรมการท่านนั้นแล้วเกิดสร้างความเสียหาย
เออ อืม ครับ
กับธุรกิจเนี่ยอย่างน้อยเงินก้อนที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในแง่ของว่าเอามาช่วยธุรกิจยังไงก็คือเอาเงินก้อนนี้เนี่ยมาชดเชยในส่วนความเสียหายตรงนั้นหรือจะเอาไปใช้ในการจ้างคนที่มีฝีมือมีความเป็นมืออาชีพเข้ากับกรรมการคนที่หายไปเนี่ยได้ก็ได้
นี่ในเชิงที่เขาแบบเสียชีวิตอย่างงี้เหรอ
ใช่ครับ
ความเสียหายที่นี่คือเขาจากไป
ครับ
ก็คือการทำประกัน keyman เนี่ยสามารถยกผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการเสียชีวิตเนี่ยให้กับบริษัทได้
ใช่ถูกต้องครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะทำประกัน keyman
ครับ
เราควรจะต้องรู้อะไรบ้าง หลักเกณฑ์ง่ายๆเนี่ยมีอยู่3ข้อด้วยกัน
อืม ครับ
มาดูกันข้อแรกครับในส่วนการจ่ายค่าเบี้ยประกันให้กับกรรมการหรือบุคคลสำคัญของบริษัทเนี่ยต้องทำเป็นการทั่วไป คำว่าทำเป็นการทั่วไปเนี่ยในที่นี้คือในบริษัทมีกรรมการ3คน
อืม
เราต้องทำให้ทั้ง3คน
มีกรรมการ3ต้องให้ 3
เหมือนกัน ใช่เลยครับ
อืม
จะแบบเลือกปฏิบัติทำให้คนใดคนหนึ่งทำให้คนนี้อีก2คนไม่ทำไม่ได้
ต้องเท่ากันไหม
ถ้าเกิดว่าตามกฎเกณฑ์จริงๆเนี่ยต้องเท่ากันเพราะว่าทำเป็นการทั่วไปแต่ว่าในทางปฏิบัติมันก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้บ้างอย่างเช่นว่ากรรมการบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพการทำประกันก็อาจจะไม่ได้สามารถทำได้แบบเต็ม
อืม อืม
100% เหมือนคนที่สุขภาพแข็งแรง
อ๋อโอเค
ก็อาจจะมีเป็นข้อยกเว้นอนุโลมได้บ้างอยู่ทีนี้มาดูกันข้อที่2ครับ
ครับ
เบี้ยประกันที่เราจะทำเนี่ยเหมือนที่เมื่อกี้คุยกันเลยว่าเราจะต้องทำในมูลค่าที่ใกล้เคียงกัน
อา
เพราะว่าเราทำเป็นการทั่วไปไงพี่เจน
หมื่น 200,000ก็ต้อง200,000เท่ากัน
ก็ต้องเหมือนกัน
อา เบี้ยประกันพอๆกันอืมเข้าใจได้
ใช่ ทั้งนี้เนี่ยที่ต้องทำเป็นการทั่วไปเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ดูเป็นการให้โดยเสน่หา
อ๋อ
กับกรรมการท่านใดท่านหนึ่ง
รัก รักคนนี้มากกว่าไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่เชิงว่าเป็นการรักคนนี้มากกว่าแต่มันจะเชิงเป็นว่า
อา <chuckles>
คนนี้ดูเหมือนแบบทำไมยักยอกเงินเข้าตัวเองหรือเปล่า
อ๋อคิดอย่างนั้นก็ได้
เป็นเชิงทุจริตอาจจะไม่ใช่เชิงในรูปของการให้โดยเสน่หาเพราะความรักก็ได้ครับพี่เจนแต่เป็นการมองว่าอาจจะเป็นการยักยอกเงินเข้าตัวเองเป็นในเชิงการทุจริตก็ได้
อื มๆๆ เซ็นให้ตัวเองได้เยอะกว่าอย่างเงี้ยเหรออาโอเค
ใช่ถูกต้องครับ ทีนี้มาดูกันข้อที่3ครับ เบี้ยประกันในส่วนนี้เนี่ย
อือๆๆ
พอบริษัทจ่ายเป็นค่าเบี้ยประกันให้กับกรรมการแล้ว
ครับ
ตัวกรรมการเองนี่แหละต้องถือว่าเป็นรายได้ที่เข้าตัวเองด้วย
โอ้โฮ
ก็คือว่าเป็นรายจ่ายบริษัทจ่ายจริง
อาๆๆ
แต่มันก็ถือเป็นประโยชน์ที่ทางกรรมการได้ก็ต้องนำมาคำนวณรวมเป็นรายได้ในการยื่นกับสรรพากรเพื่อใช้ในการคำนวณเสียภาษีต่อไปในปีหน้า
อืมก็คือก็เอาเข้ามาอยู่ในภาษีส่วนบุคคลนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็จะเข้าฐานภาษีส่วนบุคคลไหม
ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าตัวเกณฑ์สรรพากรในเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดาระบุอยู่ว่าสิ่งที่จะนำมารวมเป็นรายได้เนี่ย
อา ครับ
นอกจากเงินที่เราได้เป็นเงินเดือนได้เป็นรายรับต่างๆแล้วเนี่ยตัวประโยชน์ที่เราได้อย่างเช่นว่าค่าเดินทาง
อืมๆ อา
หรือว่าที่พัก รวมถึงในส่วนของตัวสวัสดิการพวกนี้เนี่ยก็นำมารวมเป็นรายได้เหมือนกัน
ถ้าตามความเข้าใจทั่วไปก็คือว่าสมมุติถ้าเบี้ยประกัน200,000
ครับ
ก็ยัดเข้ามาในรายได้เนี่ย200,000เลย
เป็นกรรมการมีรายได้ตรงนี้เนี่ย 200,000 บาทในปีนั้นด้วย
อา ค่าลดหย่อนที่เป็นหมวดของประกันเนี่ย
อา
ก็เอามาตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันไหม
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
ในเมื่อเป็นตัวประกันที่เป็นชื่อของกรรมการกรรมการก็สามารถที่จะใช้ประกันฉบับนี้แหละมาเป็นรายจ่ายในการที่เรายื่นเสียภาษีเป็นค่าลดหย่อนได้
ครับ อืมหากเป็นส่วนก็ดีทั้งบริษัทดีทั้งตัวกรรมการ
อืม อาได้ประโยชน์สองทางแต่ก็มันจะมีมุมนี้แหละที่กรรมการต้องคิดเป็นรายได้เพิ่มเพื่อที่เอามาคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่อ
อา มันก็มีนิดหนึ่งว่าในฝั่งของบริษัทเขาก็ต้องคำนวณภาษีฝั่งบริษัทมาเพราะว่ามันมองเป็นรายจ่ายใช่ไหม
อาใช่ครับ
แต่พอเสร็จกรรมการเนี่ยมองเป็นรายได้ เออกรรมการก็ต้องคำนวณภาษีดีๆเพราะฉะนั้นกรรมการก็ต้องวางแผนทางการเงินดีๆไม่งั้นก็จะเสียภาษีเพิ่มโดยไม่รู้ตัวใช่ไหม
อา ทีนี้มันก็เลยจะมีทริกครับพี่เจนที่หลายๆบริษัทอาจจะมองว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราคุยกันต้นเทปว่าแล้วประกัน
เออ ครับ
keyman มันยังจำเป็นไหมที่จะต้องทำ
อืม จำเป็นไหมสรุป
อาคือมันก็จะมีบางบริษัทเขาก็อาจจะคำนวณว่าอ้าวถ้าอย่างงั้นมันดูเงื่อนไขจุกจิกมากมายจังเลยถ้าอย่างงั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำเป็นประกันก็ได้ไหมแต่ว่าเราก็ให้เป็นเงินเพิ่มพิเศษไปกับกรรมการแต่ละคนก็ได้นี่
ให้เขาไปซื้อเองอย่างเงี้ย
ให้เขาไปซื้อเองก็ได้
อื ม
กรรมการบางคนมีประกันส่วนตัวเยอะแล้วจะไม่ต้องเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อประกันก็ได้เราก็เอาไปลงทุนอย่างอื่นไปทำอะไรก็ได้ที่กรรมการเขารู้สึกว่าได้ประโยชน์กับเขามากกว่าการทำประกันที่ซ้ำซ้อน
มันก็เหมือนกับโบนัสอะก็เหมือนกับแบบได้โบนัสเพิ่ม
ถูกต้องครับพี่เจน
อ้าวถ้าเกิดสมมุติอย่างงี้ก็จะแย้งนิดหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดถ้ากรรมการเสียชีวิตปกติทำ keyman ส่วนหนึ่งบางบริษัทอาจจะยกผลประโยชน์ก้อนนี้ให้คืนกลับมาที่บริษัทใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
ก็จะไม่ได้ประโยชน์ส่วนนี้กับบริษัท
อาก็จะขาดตรงนี้ไปเพราะว่าจริงๆแล้วประโยชน์จริงๆของประกัน
อา
keyman เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นในมุมของภาษีเหมือนที่ปัจจุบันตัวแทนนักขายจะใช้เป็นในเรื่องนี้เป็นเงื่อนไขหลัก
ถ้าเกิดตัวแทนเดินเข้าไปเจอเจ้าของบริษัทบอกเฮ้ยพี่มีประกัน keyman ยัง
อา
เฮ้ยพี่ยังไม่มีอีกเหรอโอ้ภาษีเสียเยอะเลยสิอ่ะวิธีการช่องขายเป็นอย่างนั้น
ช่องขายช่องขายอา อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเลยจุดประสงค์หลักของตัวประกัน keyman เนี่ยมันทำเพื่อที่ว่าเราใช้ในการ protect ความเสี่ยงด้วยปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของตัวผลพลอยได้ที่ได้จากการที่เราเอามาเป็นรายจ่ายในเรื่องของค่าเบี้ยประกันเนี่ย
ครับ อืมๆ
มันเลยทำให้เป็นจุดที่ใช้ในการจูงใจบริษัทในการที่แบบทำนะเพื่อที่จะแบบปีหน้าภาษีน้อยลง
มันเปิดหัวง่าย
เปิดหัวง่ายกว่า
มันเปิดหัวง่ายเวลาเราเข้าไปเจอกับเจ้าของมันเปิดอย่างเงี้ยมันดูมันได้ประโยชน์
อาครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติไปเปิดหัวในเชิงของพี่เผื่อพี่ตายนะบริษัทพี่ได้ไม่กระทบ ถ้าพูดตรงขนาดนี้บางทีเขาก็อาจจะไม่ชอบเราใช่ไหม
ก็นิดหนึ่งก็แบบเอ๊ะ
<laughs>
มาแช่งอะไรกูเนี่ย
ไม่แต่ว่า
<chuckles>
ประกัน keyman เนี่ยเรื่องนี้คือเป้าหมายหลักของการทำ
ครับ
เพราะว่าในการทำในเชิงของการทำ risk management บริษัทเนี่ยเขาจะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติกรรมการเกิดเสียชีวิตกระทันหันขึ้นมาหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถบริหารธุรกิจนี้ต่อไปได้เนี่ย
อือฮึ
แผนสำรองคุณคืออะไร
อามีการบริหารความเสี่ยงวางไว้หรือยังแล้วที่สำคัญนอกจากนั้นครับพี่เจนณปัจจุบันเนี่ยตัวสินค้าที่เอามาใช้เป็นประกัน
เออ
keyman
อืมๆๆ
จะไม่ได้มีแค่แบบประกันชีวิตเพียวๆเหมือนเมื่อก่อนที่เราเข้าใจแล้วไม่ต้องทำเป็นทุนประกันชีวิต10ล้าน20ล้าน100 ล้านแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราอาจจะทำเป็นลักษณะที่ว่าเป็นประกันสุขภาพก็ได้
ก็ดูแลสุขภาพกรรมการไปในตัว
อา ก็คือเป็นสวัสดิการให้พนักงานให้กรรมการจริงๆนี่แหละว่า
อาโอเค
ณวันที่กรรมการป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลทำงานไม่ได้
ครับ อืมๆ
ก็ยังมีค่ารักษา มีในส่วนตัวชดเชยออกมาให้
แล้วอย่างในหมวด Unit Link อ่ะได้ไหม
อันนี้แหละครับที่เรากำลังจะพูดเลยคือถ้าเป็นประกันประเภทที่เป็นUniversal Life หรือว่า Unit Link ที่มีลักษณะเป็นในแง่ของการลงทุน
ครับ อ่า
พวกนี้จะไม่สามารถทำเป็น Keyman ได้
มันดู conflict ใช่ไหม
มันดู Conflict of Interest ครับก็คือมีในรูปที่ลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นการจงใจยักยอกเงินบริษัทไปลงทุนหรือเปล่า
อ๋อ ต้องอธิบายว่าประกัน Universal Life หรือ UL อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
กับตัว Unit Link เนี่ยมันคือประกันควบการลงทุน
มีส่วนการลงทุนแฝงอยู่ด้วย
อ่า เพราะฉะนั้นมันอาจจะมองในเชิงนี้ก็ได้เพราะว่าอาจจะเอาไว้อยู่ในกองที่แบบเป็น investment
ใช่ๆถูกต้องเลยครับ
ลงทุนเยอะกว่า เป็นไปได้แล้วนี่ล่ะแล้วประกัน retirement ล่ะได้ไหม
ประกัน Retirement ประกันประเภทบำนาญมีเงินเป็นลักษณะเงินประจำออกมาให้เราหลังเกษียณตัวนี้นำมาทำเป็นประกัน Keyman ได้ครับก็เป็นลักษณะกึ่งๆสวัสดิการให้กับพนักงานให้กับกรรมการที่ว่าณวันที่คุณทำงานอยู่คุณตั้งใจทำงานเต็มที่
อืม
พอคุณเกษียณคุณมีเงินก้อนที่บริษัทเตรียมไว้ให้เป็นรูปแบบของบำนาญส่วนหนึ่งที่ว่าทำไมถึงเอามาเป็นประกัน Keyman ได้เพราะว่า
ครับ
มันก็เป็นการจูงใจนะพี่เจนว่าให้กรรมการท่านนั้นเนี่ยอย่างน้อยคือมี
อา
loyalty
อยู่กับฉันนะ
อยู่กับฉันยาวๆจนถึงวัยที่คุณเกษียณนะ
อยู่กับ
เป็นการ keep คนดีเก็บไว้ในองค์กรเรา
ก็ดูแลกันอย่างดี
ใช่
พูดถึงตอนนี้ก็คือเรื่องของภาษีฝั่งบริษัทเคลียร์แล้วฝั่งกรรมการเคลียร์แล้วแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติจะซื้อประเภทของตัวประกันเราก็บอกไปแล้วว่าโอเคซื้อประเภทไหนได้บ้างใช่ไหม
ครับ อา ใช่เลยครับพี่เจน
เออ อีกงานหนึ่งก็คือเคลียร์แล้วว่าถ้าเกิดกรรมการเสียชีวิตยกให้บริษัทก็ได้ยกให้กับทายาทก็ได้
อาคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงแต่ว่าจะมีคำถามนิดนึงว่าประกัน keyman เนี่ยตอนเราอยู่ในองค์กรก็คือไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำไปแต่ถ้าเกิดเราลาออกขึ้นมา
ครับ อา
เฮ้ยแล้วยังไงต่อ
ปุบปับแบบเฮ้ยไม่อยากอยู่แล้วองค์กรนี้อยากจะไป
เออ
บริษัทใหม่ที่ว้าวกว่าเดิม
ว้าวกว่าฉันให้ประกัน keyman เธอนะเธอจะออกกับฉันแล้วเหรอ
อา
แต่ยังไงก็ไป
เรียกว่าดึงดูดใจไว้ไม่ได้เพราะว่าที่อื่นมีข้อเสนอที่น่าสนใจกว่า
<laughs> เออ
กรณีอย่างงี้เนี่ย
ครับ
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงกันครับพี่เจน <coughs> อา
อื ม
มันจะมีอย่างหนึ่งที่ในเวลาที่เราทำประกัน Keyman ส่งเข้าบริษัทเนี่ย
ครับ
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำควบคู่เสมอคือตัวหนังสือการประชุมของบริษัท
อ๋อไอ้ตัวนี้แหละเออ
ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวกำหนดเงื่อนไขว่าประกัน Keyman ฉบับนี้ที่ทำให้กรรมการทุกคนเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงต่อไปบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราประชุมกันยังไงแล้วก็ออกมาเป็นเงื่อนไขที่กรรมการต้องรับรู้รับทราบ
เออ ก็คือเป็นข้อตกลงกันภายในว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติคุณอยู่ก็ใช้เส้นนี้นะใช้วิธีการนี้นะเออถ้าเกิดคุณไม่อยู่เนี่ยอาจจะต้องคืนตัว
ใช่ อา จะยังไงต่อ
เออแล้วแต่
อาจจะต้องมีการคืนมูลค่ากลับมาให้บริษัทหรือเปล่ามูลค่าเวนคืนส่วนที่เหลือหรือคุณจะถือว่าเป็นสวัสดิการที่ทำให้แล้วคุณก็เอาไปต่อเลยแต่ว่าที่เหลือก็ไปจ่ายเบี้ยประกันต่อเองนะก็ได้เหมือนกัน
อืมแล้วก็เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ให้เรียนได้หมดเลยเพราะเป็นชื่อเรา
อาได้หมดเลย เพราะ ใช่เพราะหลังจากออกจากบริษัทปุ๊บก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ต่อเนื่องหลังจากนั้นแล้ว
ขึ้นอยู่กับความชัดเจนแล้วก็การตกลงกันมากกว่าเออจริงๆก็ดูครบถ้วนเนาะประกัน keyman ถามว่าจำเป็นไหม
ใช่ครับ อืม
หรือไม่จำเป็นเนี่ยคราวนี้ต้องดูหน้างานแต่ละบริษัทและเท่าที่ฟังดูว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่ไม่เหมือนกัน
อา ใช่ครับ
การจูงใจพนักงานก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ต้องอย่าลืมว่าในส่วนของประกัน keyman เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการทำลดหย่อนภาษีหรือการหักภาษีเป็นเป้าหมายแรก
อา ไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญแต่ว่ามันเป็นแค่ผลพลอยได้ที่ว่าณวันที่เราทำทุกอย่างจนดูแลในเรื่องของความเสี่ยงขององค์กรได้แล้วเนี่ยตัวค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยสรรพากรก็ให้สิทธิ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากให้ธุรกิจไทยเดินหน้าต่อไปได้
ครับ
ต้องมองในมุมนี้
ก็ดูดีๆวางแผนดีๆใช้คำว่าเป็นในเรื่องของการวางแผนเรื่องความเสี่ยงเป็นหลัก
ใช่เลยครับพี่เจน
ครบถ้วนแหละอยากให้ SME ไทยเติบโตเขาบอกว่า SME เนี่ยจะช่วยกู้ประเทศได้
อาใช่ครับคนเล็กๆนี่แหละที่ทำหลายๆสิ่งให้มันแบบเติบโตยิ่งใหญ่ได้
เพราะว่า corporate เขาใหญ่อยู่แล้วไง
ใช่ครับ
และการที่เรามี SME เล็กๆเนี่ยโตโตโตไปด้วยกันเนี่ยวันหนึ่งก็ใหญ่
แน่นอนเลยครับพี่เจนถูกต้องเลย
ครับให้กำลังใจทุกคน
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนเนาะ
ครบถ้วนครับพี่เจน
ก็อย่าลืมครับคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ inbox กันเข้ามาคุยได้นะครับขอข้อมูลกันเพิ่มได้
อาใช่ ใช่ครับใครสนใจจะทำประกัน
ข้อมูล
keyman หรือว่าอยากรู้ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่แบบเราต้องรู้เป็นพิเศษหรือเปล่าก็ inbox มาถามกันได้เลย
เท็กซ์มาคุยกันก่อน
ใช่ครับ
จะได้มีข้อมูลเนาะก็อย่าลืมครับสงสัยเรื่องประกัน
สนใจเรื่องการลงทุนนะครับ
ติดตามพวกเราได้ทางช่อง TheePlans ครับ
หรือทางเพจ Facebook TheePlans ก็ได้ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ